สถาปนาอาณาจักรธนบุรี เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลายในปีพุทธศักราช 2310 บ้านเมืองแตกแยกผู้คนไร้ขื่อแปแต่ในยามวิกฤตกลับมีผู้นำที่สามารถกอบกู้เอกราชและรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง พระยาตากสินผู้ที่จะก้าวขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พัฒนาการของอาณาจักรพระเจ้าตากสินทรงสร้างความเข้มแข็งให้บ้านเมือง ทั้งด้านการทหารเศรษฐกิจและศาสนากองทัพธนบุรีสามารถปราบก๊กต่างๆที่กระจัดกระจายฟื้นฟูความเป็นเอกภาพของชาติได้สำเร็จด้านเศรษฐกิจ พระองค์ฟื้นฟูการเกษตรและเปิดการค้ากับจีนทำให้กรุงธนบุรีกลับมารุ่งเรืองในเวลาไม่นาน ปัจจัยที่มีอิทธิพลปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ ได้แก่การค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะกับจีน การฟื้นฟูเกษตรกรรมที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีและกองทัพที่มีระเบียบวินัยแข็งแกร่ง ความเจริญรุ่งเรืองอาณาจักรธนบุรีจึงเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการบูรณะวัดวาอาราม เช่นวัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามและการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง การเสื่อมอำนาจ อย่างไรก็ตามปลายรัชกาลเกิดความไม่สงบภายในราชสำนัก ขุนนางบางส่วนไม่พอใจจนกระทั่งปีพ.ศ. 2325 อาณาจักรธนบุรีสิ้นสุดลงเปิดทางสู่การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ภายใต้ราชวงศ์จักรี วัฒนธรรมและศิลปะ แม้จะมีอายุเพียง 15 ปี แต่กรุงธนบุรีได้ฝากร่องรอยทางวัฒนธรรมไว้มากมาย เช่น วัดอินทารามวรวิหารที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพระเจ้าตากสินและศิลปกรรมสมัยธนบุรีที่ผสมผสานอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้อย่างงดงาม อาณาจักรธนบุรี อาณาจักรเล็กๆที่มีอายุไม่นานแต่ได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่ชาติไทย เป็นสะพานเชื่อมจากกรุงศรีอยุธยา สู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน